การฝึกอบรมครับก็คร่าวๆที่ปฏิบัติกับท่านอาจารย์ใช้ Adult Learning คือการเรียนรู้แบบผู้ใหญ่ เราเป็นผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่จะเรียนเฉพาะสิ่งที่อยากเรียน ผู้ใหญ่เรียนเฉพาะเรื่องที่เอาไปใช้ได้ทันที ผู้ใหญ่เรียนผ่านประสบการณ์ในอดีตของตัวเอง ครับนี่คือความยากของการสอนผู้ใหญ่ แต่เรามีความรู้สึกว่าเราสอนผู้ใหญ่ง่ายแต่วิธีการสอนผู้ใหญ่เรายังสอนแบบเด็กๆคือสอนให้ knowledge knowledge ผู้ใหญ่หาอากูได้ อยากจะรู้ว่าโค้ชหมายถึงอะไรเปิดอากูแป๊บเดียวรู้หมดแต่นั่นคือความรู้แต่ไม่ได้ feeling ของการเป็นโค้ช ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่เราในฐานะผู้ใหญ่จะได้มาเรียนรู้ผ่านการคิด เพราะผู้ใหญ่มีประสบการณ์ในอดีตของตัวเอง เขาต้องคิดได้ด้วยตัวเขาเอง วันนี้ถ้าอาจารย์สอนโดยการให้ความรู้เท่ากับอาจารย์บังคับความคิดของผู้เรียน ซึ่งไม่ถูกต้องกับการเรียนรู้แบบผู้ใหญ่ เราเรียนรู้ทำกิจกรรมแล้วสนุก อันนั้นก็ได้ครับแต่กิจกรรมเป็นแค่รีแลกซ์ กิจกรรมสนุกที่ได้เรียนรู้เขาบอกว่าลึกๆแล้วไม่ใช่เพราะอะไรครับ เพราะชีวิตจริงสนุกไหม ชีวิตจริงไม่สนุก ถ้าชีวิตจริงสนุกกิจกรรมที่เรียนรู้แล้วสนุกเขาจะได้เรียนรู้แล้วเขาก็ไปใช้กับชีวิตจริงได้ แต่เขาเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่สนุก ผ่านอุปกรณ์ต่างๆแล้วเขาทำไมไม่เอาไปใช้เพราะมันซับซ้อนมากต้องไปประยุกต์ใช้กับอารมณ์ของเขา ถูกไหมครับตอนทำกิจกรรม leadership แหมเขาช่วยกันทำอะไรก็ไม่รู้แหละกิจกรรมทั้งหมดได้เรียนรู้ leadership คือต้องเป็นผู้นำต้องเสียสละต้องอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับแล้วทำไมเขาถึงเวลาจริงเขาไม่เอาไปใช้อ่ะ เพราะชีวิตจริงไม่สนุกหัวหน้าบอกเธอต้องเป็นผู้นำหน่อยนะต้องนำน้องเสียสละให้น้องพี่ผมเสียสละมาเยอะแล้วนะเขาน่าจะเข้าใจผมบ้าง อ้าวก็เพิ่งไปทำกิจกรรมมานี่ อย่าอย่าย้อนได้ไหมพี่อย่าย้อน งั้น เรียนรู้ไม่จริงถ้าเรียนรู้ผ่านการจำ ครับงั้นท่านต้องเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดของท่าน ครับ ใช้โคชชิ่งเพื่อให้ทุกคนเห็นตัวเองเขาบอกว่าแค่เห็น ที่เหลือพอแล้ว ถ้าอาจารย์ทำให้พวกเราเห็นยอมรับที่เหลือพอแล้วเดี๋ยวพวกเราจะเป็นคนเลือกเองเพราะอะไรครับคนทุกคนรักตัวเองและเขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงไหมครับ เปลี่ยนแปลงบนสไตล์ใครครับ ของเขาเอง สภาพแวดล้อมของแต่ละคนเหมือนกันไหม อาจารย์บอกว่าต้องไปถามแบบนี้ ถึงเวลาจริงเราไปถามแบบอาจารย์ได้ไหม ไม่ได้ เพราะ emotion เราได้ไหม ไม่ได้ เราโมโหอยู่เราจะถามคำถามได้ไหม เธอคิดว่าปัญหาที่เธออยู่เนี้ยเธอมีวิธีแก้อย่างไร ผมไม่แก้หรอกพี่ พี่ต้องแก้ให้ผม เพราะผมแก้ไม่ได้ อืม แล้วถ้าสมมุติให้เธอแก้นะ เธอคิดว่าจะต้องทำอย่างไร เราจะถามคำถามนี้แบบอาจารย์ได้ไหม ที่ถามไม่ได้ เพราะตัวคำถามหรือเพราะอารมณ์ อารมณ์ หลายคนบอกอาจารย์ถามอย่างไร ก็สอนไปแล้วว่าถามอย่างไร แต่อารมณ์เราอยากถามแบบนั้นไหม ไม่ อารมณ์เราอยากจะบอกว่า เธอจะเอายังไงกับพี่ คำถามเลยไม่ออก หลายคนเลยกังวลว่าจะถามอย่างไร คำถามไม่ยาก ถ้าเรามีจุดประสงค์ของการถาม แต่ถ้าเรามีจุดประสงค์ของการบอก คำถามจะยากทันทีถูกไหมครับ ก็จุดประสงค์อยากจะบอกเขา จะนึกคำถามออกไหม ไม่มีทาง จุดประสงค์คืออยากให้เขาเอาสิ่งที่เราพูดไปใช้ คำถามจะออกไหม ไม่ออก แล้วทุกคนก็ไปโทษว่า อาจารย์ คำถามยากมาก คำถามยากเพราะความคิดเรายังอยากจะบอกอยู่ ถูกไหมครับ เดี๋ยวมาเรียนกันว่าถามอย่างไรนะครับ ด้วยตัวท่านเอง สไตล์ท่านเอง สร้างแรงจูงใจเพื่อให้ท่านดึงศักยภาพออกมา ก็ไม่รู้ว่ามีแรงจูงใจไหม อาจารย์ใช้แรงจูงใจไหม หลายคนบอก motivate นะครับ พี่พี่พรเทพบอกว่า motivate อาจารย์ motivate ครับ keyword คือ motivate ครับ motivate เพื่อให้คิดบวก ที่เหลือไม่ต้องยุ่งละ เป็นโค้ชแล้วได้ประโยชน์อะไร หันไปบอกเพื่อนสั้นๆแล้วหันมาดูอาจารย์ต่อ ถ้าเราเป็นโค้ชแล้วได้ประโยชน์อะไรกับตัวเรา เชิญครับ กับตัวเรา ครับ อ่า ทำไมถึงต้องทำให้ท่านรู้สึกว่ามันยังมีประโยชน์กลับมาวงที่ประโยชน์อยู่เรื่อยๆ ระหว่างการสอนเพราะอะไร ท่านจะอยากเรียนต่อ ตอนนี้ท่านเริ่มสับสนกังวล ถูกไหมฮะ หน้าที่อาจารย์ก็ดึงกลับมาที่โกต่ออีก แล้วท่านใช้อย่างนี้เทคนิคนี้กับน้องไหม เขากังวลสับสน เป็นอะไรอ่ะ เธอเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปพูดขนาดนั้นก็ได้ ก็แค่รู้ว่าเขาเป็น ก็อ้าว เป็นไง ไหนเธอลองบอกซิว่าถ้าเธอเก่งขึ้นเนี่ย มันจะเกิดประโยชน์อะไร ถ้าเธอทำงานได้มากขึ้นเนี่ย ลูกค้ามากขึ้นเนี่ย เธอคิดว่าจะได้ประโยชน์อะไร ถ้าเกิดเธอทำดีขึ้นแล้วเนี่ย เธอคิดว่าการเติบโตของเธอจะเป็นอย่างไร พี่แต่ผมว่ามันมันเป็นยากนะ อืม ไม่เป็นไร สมมุติว่าทำได้เนี่ย มันจะเป็นยังไง เราอดทนกับเขาพอแบบนี้ไหม บางครั้งบางครั้งก็คือพูดไม่รู้เรื่องหรือไง พี่หวังดีนะนึกออกไหมฮะเราก็ใส่ของเราไปเลยนะครับนี่อาจารย์สนุกสนุกนะครับเป็นเป็นตัวอย่างที่สมมุติเท่านั้นเองไม่น่าจะเกิดกับพวกเรานะฮะสร้างบรรยากาศให้เกิดการแลกเปลี่ยนและลงมือปฏิบัติอาจารย์ก็ต้องให้พวกเราแลกเปลี่ยนจัดเตรียมประเด็นสำคัญเพื่อนำไปฝึกฝนและมุ่งเน้นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในการเรียนรู้เดี๋ยวตรงนี้จะมีสคริปต์มีเวิร์กช็อปให้กับพวกเรานะครับ อยากให้เราเรียนรู้ด้วยวิธีใหม่ๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรียนด้วยความจำเขาเรียกว่ารับรู้นะครับแต่ถ้าเรียนด้วยการคิด